ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับประจำวันจันทร์ที่ 16 มกราคมนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP เด่นมาทั้งคู่นะครับ แต่เจาะไม่มา ก็ เสียดายครับ ต้องขออภัยครับลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อวานออก 83162 83162 นะครับ เดินดีพูดถึงไอ้6กับ3เนี่ย638 836วันนี้ต้องใส่มาชนกัน638 836เดินสุดวันนี้ที่จับได้คือ8ครับวิ่งบนรุ่นล่าง8ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง8นะครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ก็จอดนะครับผม38 38 48 68ทุกครั้งที่อัดคลิปไปเช้าๆนกกังเขนนี่จะมาไม่รู้เป็นโรคอะไร38 48 68ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ฟังไว้นะครับ 36 37 67ครับ ฮะมัด3เข้าไปครับผม ก็3ตัวที่ได้นะครับ338 388 348 368 336 366 337 377แล้วก็367ครับสำหรับฮานอย VIP 19:30 น.รู้ผลครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปครับผม